ปาดโอ้บรรยากาศครึมๆ เมฆอัตตะเวนเนาะ ตอนนี้ก็คือเฮาเปิดร้านไปเทียมหอยเด้อทุกคนเนาะกว่าสิเปิดแล้วก็พอดี สามสี่โมงเป๊ะ แต่ใส่อันเวลาเปิดร้านใน Facebook นะว่าสองโมงว่าซั่น <laughs> เป็นบางมื้อเนาะ สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสุขูสู่คนสบายดีตอนค่ำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะตอนนี้เฮากำลังปิ้ง มื้อนี้มีเมนูใหม่มานำเสนอทุกคนนอกจากนมหมูแล้วเนาะร้านเฮาก็ยังมีปิ้ง
ตำเอ็น
อันสิว่าจั่งใดเลย ภาษาลาวเฮาว่าอันจ้ำเอ็นหรือว่าปิ้งเอ็นเนาะอันนี้สิเป็นเนื้อเศษเนื้องัวหั้นนะทุกคนเนาะไม้ละสิบบาทจ้าเหลืองอ้อยๆอยู่
น่ากินมากค่ะ
มื้อนี้บ่มีนมเด้อเนาะร้านเฮาขาดนม แต่เฮาหาเมนูใหม่มาแทน อันนี้หาเอามาลองปิ้งเบิ่งสิเป็นมื้อทำอิฐเลยแหละ ที่เอามาปิ้งค่ะ เดี๋ยวถาเบิ่งว่าสิขายดีบ่เนาะ เอามาลองก่อนสองกิโล มื้อนี้สิมีปิ้ง ปิ้งเอ็น แล้วก็หมูปิ้ง แล้วก็ปลาหมึก แล้วก็หัวใจหมูเนาะ แล้วก็
ให้ลูกค้าปลาหมึกนะมาแม
มีลูกชิ้น ฮอทด่อกต่างๆ มื้อวานนี้มีคนมาสั่งปลาหมึกไว้ มื้อนี้บ่เห็นหน้าพ่อคน หาเบิ่งว่าสิมีบ่ล่ะลูกค้าหมูปิ้งนี่ฮะ เขาเจ้าสั่งสวรรค์แต่สเลยเอามา นี่ อันใส่กรอกนี่ไม้ละห้าบาทจ้ะห้าบาทเบิดทั้งอันสั้นอันยาว แต่ว่าอันกิดๆนะเดี๋ยวสิกินเองเด้อเนาะอันนั้นมันหักมันอันนั้นนี่ โฟมของเฮาเนี่ยเฮาก็ใส่น้ำก้อน อันนี้คือว้ายแมลงวัน มีเจ้าของเบิดแล้วเด้อทุกคนเนาะ นี่ถามสาวแสงนี่นางเป็นคนหับออเดอร์ ตอนนี้ลูกค้าสั่งไปเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
สามร้อยสี่ห้าร้อยแล้ว
ห้าร้อยเจ้าเดียวบ่
เจ้าหนึ่งนะสองร้อยเจ้าหนึ่งสามร้อย
อือหือ เปิดห่านปุ๊บ กะหมานปั๊บเนาะ
เปิดสั่งตั้งแต่พันเปิดครับ
อันเจ้าหนึ่งที่เป็น เอฟ ซี นะเนาะ มี เอฟ ซี เซาสุยพี่น้องเพิ่นสั่งนะสามร้อยบาท แล้วก็เพิ่นก็สั่งน้ำนำ แต่ว่าอันนี้นะลูกค้าหน้าห้านเฮาเองเนาะที่สั่งสองร้อยบาทนี่ค่ะ ไปส่งอยู่บ้านนาคำเด้อจ้า ความจริงเพิ่นอยากได้ปิ้งเอ็นเบิดสองร้อยแต่ว่ามื้อนี้หาเฮาเสียบบ่แล้ว
เสียบประทัน
เฮาเสียบได้แต่สิบสามไม้นึงเฮาก็เลยเอาสลับกัน สรุปคนอื่นบ่ได้ซิมเลยได้มื้อนี้หาเราเมาไปคนเดียวเลย
เสียอันนี้ กินแล้ว
เดี๋ยวสิให้เบิ่งใกล้ๆ
อืมอันนี้ไม้หนึ่ง
โอเคอาจจะมาอูทางทางทางโอเค อันนี้สิเป็นหัวใจหมูทุกคนป้าถูก
อันนี้ของเจ้าหนึ่งเด้อนี่
อันนั้นนะเป็นเจ้าหนึ่งเนาะ สรุปว่าก็อยู่ในนี่นะเจ้าเดียวกัน
เจ้าเดียว
อยู่บ้านนาคำ บ้านเมียบ่แป๊บ อุ้ยถ่ายรูปไว้เด้อไอ้ตัวนั้นนะ ว้าวเป็นตาแซ่บเนาะ อันนี้ก็ไม้อันไม้ใหญ่ๆพี่น้องไม้ละสิบบาทหนึ่งอันนี้สิเป็น อุ้ยเอื่อยไหมเลยเด้อนะ
แล้ว
พอแล้วเอามาอุ่นซื่อๆ เอาไปเลย
ไก่ไฟ
นั่นตัวนั้นเอาเอาทางไงมันขึ้นมา นี่ คันมือใดเฮาเปิดห้านและมีลูกค้าสั่งปึบกะสิมีแฮงอยู่ได้ล่ะ มื้อวานนี่ตอนเปิดใหม่ๆน่ะเนาะมันก็เอาอยู่ทุกมื้อ คัน บ่ได้ตั้งเว้าเนาะสมมุติว่าเปิดสองโมงสามโมงเนี่ยบ่ค่อยสิมีคนมา
โอ้ไปมีหาหกโมง
ลูกค้ามักมาแต่ยามเขาเจ้าสิกินเนาะ
มาแต่ไส
สี่โมงนี่เริ่มสี่โมงห้าโมงมาเอ้ยต่อยเด้อค่ะ หกโมงนี่ก็มาแหละ มื้อวานในของขายเฮาน่ะเบิดเลยแต่เฮาบ่ได้ถ่ายคลิปไปเบิ่งอยู่คลิปไอ้อาร์ตเด้อ <laughs> สอนค่ะแต่ไปส่งปิ้ง เจ้าหนึ่งอยู่ในนี่เนาะ ปานใดเพิ่นสิมา อันนี้นะอีกเจ้าหนึ่งว่าสิมาไวว่าซั่นอันปิ้งให้แล้วแล้วยังบ่เห็นอยู่ เพิ่น มื้อนี้โตตั้งก็บ่ได้พร้อมได้จ้าบ่ได้หามมา
อืม
ว่าฝนสิตกพะแดดออกอีก
ขำเลย รออันนี้แล้วก็เสร็จจ้าไปส่ง
ถ้าแต่ปลาหมึกแล้วก็ลงไปส่งเนาะ พี่จะไปหรือหนูจะไป
ใครก็ได้หนูก็ได้
พี่นั่นแหละ
อุ้ย ปักหน่อย
อาศัยถุงเร็วๆจ้าโทรศัพท์ปลาบ่ได้พี่น้อง คันมันห่อนและซ้อนตั้งไว้บ่ได้เนาะมันดับเองมันเพราะฉะนั้นเราต้องจับเอา ก็บ่เป็นหยังดอกใจเย็นๆเพราะว่าเราส่งหอนหนาเฮือนเนาะมันเฮ็ดคนเดียวได้ แต่ถ้าไปมื้อตลาดมื้ออื่นน่ะ บ่ได้เซามือเซาตีน ไล่แมงวันถ่าลูกค้า <laughs>
อืม
ไผ
เดทนอนเล่นเบิดมือ
ปา ดโถคือสิบ่ได้มาซื้อปิ้งแล้วบัด
นอนเล่นเบิดมือดีนะเว้ย
ให้เล่นน้ำแน่ เบิ่งแน่ผู้
เล่นน้ำแน่อ่างไม่น่ะ
เบิ่งลิ้นน้ำ
เล่นอยู่เฮือนได้เพิ่นนะเขาเฮือนก็ยังบ่ได้ออกนอกอีก
เห็นแต่หัว บ้านเมียเบาแปบบ้านนาคำจ้า เดี๋ยวเราจะฝากซื้อไอ้นั่นนำ นี่ อันนี้ก็มีแต่ไม้ใหญ่ๆ
อันนี้น่ากินค่ะสวยเนาะ
อันนี้หาต้นทุนน่ะก็ธรรมดากลางๆข่อยเฮ็ดได้ยี่สิบเจ็ดไม้ ต้นทุนน่ะร้อยกว่าบาทก็ได้กำไรอยู่ ร้อยกว่าคือกัน
เอาอันนี้
เพิ่นน่ะมีแต่หานับกำไรไว้แล้วซุมข่อยนะ
ใคร บ่เอาอันนี้นะใครก็ลิ้นเลยค่ะวะลิ้น มันอ่า
อ๋อมันจะกุยนะ ขนาดล่างบักดีๆนึงเนาะ
ด่างทางอัน
มันก็ขายแหละทั้งขายแต่ถาเบิ่งว่ามันสิได้ขายบ่เท่านั้นแหละ
ใช่ดอก
เอามาลองครั้งแรก แต่ว่าลิ้นหาขายดี
อ้าว
มันก็แซ่บอยู่ สรุปแล้วห่านเฮาหาขายแต่พวกเครื่องนอกเครื่องในเด้บ่ทันได้มีแต่ตับกับไส้ เนาะเป็นพวกนมเป็นพวก
ตับเข้ากะมาแล้วเทื่อหนึ่ง
หัวใจ ตับหมูหั่นเด้เว้าเรื่องหมู อยากว่าแม่นห่านขายเครื่องในหมูเฮ้ย มีแต่ตับไต
เสร็จแล้วจ้า
นี่ ไปบิน เดี๋ยวค่อยเฝ้าร้านท่า เฮาผู้อยู่ห้านกะปิ้งถ่าพี่น้องนี่เด้ไปแล้ว สองร้อยบาท นี่เด้ลูกค้าเซาซุยพี่น้องอุดหนุนซอนตั้งแต่ปีที่แล้วทุกมื้อแล้วก็ยังซื้อซอยตลอด
ว่าสวัสดีพี่น้องจ้า
ขอบใจด้วยจ้า <laughs> มากับสาวหิวจนแคนกล้องให้เบิดสองแขนเลย
ลูกค้า วี ไอ พี มาซื้อซอยตลอด
แมน
แสงประมือสันได้แสง เออ เรามาจอบตั้งแต่ว่า
รุ่นนี้ต้องสั่งจองนะคะ เขาซื้อไปเบิดละมั้ง
หมายความว่าได้อีก
เราเซ็งเนาะ
ถ้าจะจะปิด
เขาซื้อไปเบิดละมั้งเขาจะจะกินห่านนี่
มาสิมาให้มันแดด
อันนี้ก็ลูกค้าเขาได้นี่
แต่สามโมง
คนนี้ลิ่นน้ำ ผู้ฟ้าถอดสบายดีไอ้
สบายดีป้าลุง
ปา เถอะปาโถปาโถเย็นยุ ขอเราอยากลิ่นน้ำเจ้าเด้ เบิ่งคนดังกลัวสิมาได้นี่แม่นให้สาบเว้นตกดินก่อนเบิดแสงตะเว้นผู้เพิ่นจังออก
เห็นอะไรพี่น้องเออแดดนะทำไมยุทธโลกโคตรโพ
คันอยู่กับหมู่กาแจมหมู่จนเบิดอย่าคือเพิ่นไต่ไผแต่เพิ่นนี่ขาวจุกพวกอยู่ข่อยเด้ดำคือลืออยู่ก็อยากโพดอยากยังอยู่เจ้าน่ะอ้าย เพิ่นมาอุดหนุนจ้าปิ้งปลาหมึกเรามาจอบแต่มื้อวานนี่
จ้า จอบแต่เมื่อวานเนี่ยบอมีพี่น้องโอ้ยแต่ละบ้านสองมือนี่ จะได้กิน
<laughs> บ่ได้มาทุกมื้ออุ้ยเว้ามาแล้วก็มื้อนี้ได้กำไรใหม่เดียวนึง
ไปไม่ได้มาเชื่อ เอาหมายความว่าอะไร
ปลาปลาหมึกแต่มาหาแล้วมันบ่ได้ได้เดะ
บอก
มันมีแต่กระดูกมันแล้วมันก็แบบ ได้ไม้หนึ่ง
สิบบาท ย่ารถบัคาย
เพราะว่าต้นทุนมันน่ะสองร้อยเท่าใดนะเฮ้ยตัวข่อยบวกเบิ่งนะ สองร้อยสามสิบสี่บาท สามเออสองร้อยสามสิบหกบาท
อืม
ต้นทุนเด้อค่ะ
โอ้โห
แล้วบัดพอเฮามาปาดแล้วได้กำไรแล้วว่าเซียนเซาเอามาได้บัดนี้นะ
แซงไม่ใช่ค่ะ อยู่นี่จ้า
แบบเพชร
ทันได้เละ
โอ้ย แบบเพชรหรือบ่เพชร เพชร มาหามาเอาลูกชิ้นหยังมาเลือกไหม
กินก็ที่บาท
ไปหาบาทจ้า
กล่องอะไรสวัสดิ์
กองพักจ้า แป๊บหนึ่งเลยเนาะ
เอาบ่ลูกศิษย์ อ้าวมาสร้างเป็นให้บาทนี้บ่เอา
บ่เอาหยัง
เอาบ่ลูกศิษย์บ่เอา
โอ้ยให้ไว้ใส่น้ำในเงินเจ้านั้น
หลานก็ได้
คือดีแท้เด้
ผู้แล่นเขาร้านขนม
อยากขนมแป๊บหนึ่งเด้อล่ะ
อ้าวของใครเนี่ย เอามาซ้ำมาใส่
เออ
เลือกเอา
เอา
จ้า
ไม่ได้มีนมจ้า โอ้ย
เอาอาการไว้
กินญี่ปุ่นก็ได้เนาะเพื่อนำ ฮะ มาเลือกเจ้าอย่างนะ เจ้าบ่ได้ฟัง ขอบใจเลยเด้อ
ตามแล้วเนาะ
โอเค อันนี้มันอันสั่นมันยังอันเดียว
ถึงวันประหัสบอกผมสอง
อันนี้ซองบ่
เลือกมาลูกเลือกมาลูก
นั่งขาจ้ะ
ไปเอาไปเอา เอาไว้เด้ออย่าวันประหัสเด้อ เออนั่นแล้วยังว่าได้
เราสั่งเราได้
เอาบ่เอาบ่นะ
ปลาพากันอย่างกันมาบ่
บ่บ่เสียวให้
ว่า
โอ้ไหนเอาไม่ร้อยนะ
นั่งขาจ้า
เอาเอาหิบไปเอาคุณน้ำแม่อ้วนเอาให้แน่
ระวังมันหล่น
อันเดียวอันนี้เมื่อให้ควัน เออ
ยัง
เอาหิบไปเอาผู้ไปเอาน้ำแม่อ้วนพูดไปเอาแม่อ้วนพูดนึงแม่อ้วนเอาให้เอาไว้
อ๋อนี่ค่ะหมูปิ้งเลยเอามาแล้วมันน่ะว่าสิไปปิด
เอาหิบไปเอาแม่ ฮึฮึยังบ่เอาบ่ นี่
มีอะไรบ้าง
มีมี
แม่นยัง
มีมีมี มีปลาหมึก
อืม ประเมินแม่ไปแล้ว
ได้ไปสิบบาทเอามาให้
เป็นใจ
อยากเอาไปกิน
อันนี้ เอาสิ่งอย่างเลือกมา
เอาเอาสาม
อย่าเพิ่ไปไปให้ไม่ด่าแก้ให้
กิน
ไปให้ไม่ด่าแก้ให้
เอาละห้าบาท นั่งขาก่อนเลยจ้า นั่งเลยเนาะ มาค้ำไปนั่งขาเอลิโตก็ได้ลูก แป๊บหนึ่งแล้ว
แท้ ใช่เลยแสงบ่มีเทียนบ่
เอามาลืม
โอ้ย
เขาเจ้าแห่งเตรียมสิเป่าอยู่แซง
แห่งกระยัดฝนตกอ่ะลง
อุ้ยมันบ่ทันตกดอก
ฝนตก
แต่จังหวะเลี้ยวหาอยู่ อย่าเปิดไทย
ค่ะมันเป็นแบบเป็นเนื้อเดี๋ยวอุ่นค่ะมันเป็นไส้
เอา
อันนี้หัวใจหมูจ้า
เรื่องมาก
โอเค
กินเผือกควัน
เผือกเด้
เผือกควัน
หาเราก่อนแป๊บนึง
กินแล้วนะมันทำแล้วก็
เอารถกันได้ยัง
จ่าย
พอหลดบอก
เอา
แป๊บจ้า
เอาเทียนก่อน เอาคือกันโลดไม่จังบ่อากาศ
เจ็บตาเลย
มันมีอีหยังก็เดี๋ยวนี้ มันบ่มีเราแบบมา
ใช่เจ้าเลยบอ
อืมใช่แล้ว
จักน้ำมันได้เดี๋ยวนี้นะ
ถ้าบักหน้าเป็นจอก
โอ้ย ในเฮือนก็มีอันนี้
ข้าวแยกน้ำ
บ่ได้ค่ะแม่เราเอา
ไปได้ถึงเนื้อปลาแล้วบาดเลย
วันเอาปลาหมึก
เราไปได้แก
นั่นนี่
สี่
เอามา
เจ้าเจ้าไปยืนกลางถนน
สิบ
เอาที่ไหน
แปด
เพื่อนผู้สาวบ่ได้เป็นไง
เจ้าไปไป
แต่ว่านี่ก็ได้
แม่เปิดเบิ้ง
สีแดง
ใจเด้
เฮ้ดอกบัวดอกบัว
แบบตัวสีแดง
เบิ่งจับ
ยังอยู่
จับสิ
ป่าของเรา
สีแดง
ยังบ่ ไปที่ค้างปลาหมึกให้เจ้าก่อนเด้อ
มีตำน้ำบ่เลย
ต่ำบ่มีจ้า ขายแต่ปิ้ง ขอรถย่านไฟดับดิ จับไปสองเทื่อแล้วตกใจวับแล้วเนาะย่านบ่มาหั่นนะ
แล้วพลับผม จับนะขึ้นหนึ่งก็เพราะว่า
ประมาณสองชั่วโมง
โนโน
เป็น
สองชั่วโมงเป็นไปไม่ได้
เห็นเครื่องปั่นไฟ
ย่านแนวกินเน่าเบิดอยู่อ่ะ ทั้งก็ไปซื้อมาแล้วไม่พอได้เย็นซ้ำเด้ ตกใจว่า ซ้ำนี่กำลังเริ่มแหละทุกคนเนาะ โอเคจ้า ตอนนี้ก็คือเริ่มได้ขายเรื่อยๆเนาะ เราก็ซื้อซอยหลายๆคนก็มาโอ้คลิปเก่ามีสบายดีดูเลย โอเคทุกคนคลิปนี้สวรรค์คือสิได้ลาแล้วเด้อเนาะขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อเนาะไปแล้วสบายดี พ้อกันคลิปหน้าจ้า เอ้ยเปิดดูตัวเฮา
ที่บาทนี่ลูก
เบิร์ดยังแต่ซองอันข้างหน้าค่ะ
ตัวเฮาปิ้งไว้นะเฮ้ยเบิดบ่
ดูหัดเสื้อเนี่ยเล็กแรงบาท
แสง
เขาเอาแล้ว
ชาแดนโอ้ยังอิงเอ็นใหม่หนึ่งอู้มือนี่ลูกชายหล่ะแม่ต้นมาอุดหนุนด้วยจ้าห่านโห สุดหล่อประจำบ้านนะเนี่ย
แถมแถมก้อนไง